เรื่องการตั้งครรภ์ของนักบินและแอร์โฮสเตส EP ที่ 2 ถามว่าหลังจากที่คลอดแล้วสามารถกลับไปบินได้ไหม ในเรื่องนี้พี่หญิงก็ขอสรุปเป็น 3 ข้อเหมือนเดิมนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ ระหว่างที่เราตั้งครรภ์นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถทำงานให้กับสายการบินได้นะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการลาคลอดนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราคลอดเรียบร้อยแล้ว ก็ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ลาคลอด 90 วันได้เหมือนกับคนทั่วไปเลย ข้อที่ 2 หลังจากที่เรากลับมานะคะ ลาคลอดอะไรเรียบร้อย พร้อมจะกลับมาบินแล้ว เราไม่สามารถจะมาทำการบินได้เลยนะคะ เพราะว่าในงานของเราเนี่ยมันจะมีกฎกำหนดเรียบร้อยนะคะ ว่าถ้าหากว่าเรานะคะไม่ได้บินเป็นเวลาที่นานแค่ไหน เราจะต้องไปทำการฝึกนะคะ อาจจะเป็น simulator อะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ข้อที่ 3 ถ้าหากว่าเรากลับไป train นะคะ ตามกฎเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกลับมาบินได้ตามปกตินะคะ
ที่ผ่านมามีนักบินหญิงในประเทศไทยท้องกันหลายคนแล้วนะคะ แต่ละคนอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่คร่าวๆก็เป็นแบบนี้นะคะ